สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่แอนคนเดิมนะคะ เรื่องราวชีวิตพยาบาลในอเมริกาที่พวกเราสนใจและติดตามกันมา คราวนี้มีอะไรเอ่ย คราวนี้พี่แอนมาเป็นซีรีส์ค่ะ ซีรีส์เกี่ยวกับอะไรนะไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะคะ เป็นซีรีส์ของพยาบาลไทยในอเมริกาค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยที่พี่แอนได้ไปขอสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาตอนนี้ทำงานอะไรกัน เป็นพยาบาลประเภทไหน พยาบาลประเภทไหนมีทั้งอะไรดีล่ะ พยาบาล ER พยาบาล OR หรือพยาบาลไตเทียมอย่างพี่แอน หรือว่าจะเป็นพยาบาล ที่อยู่ nursing home เรามีหลากหลายสาขาละกันค่ะที่นี่ พี่แอนได้ไปคุยไว้หลายคน คราวนี้เนี่ย คนแรกที่พี่แอนได้ไปเจอตัวมา เรียกได้ว่าเจอตัวเป็นๆ คราวนี้พี่แอนได้ไปเจอตัวมา แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์มาสดๆร้อนๆ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง แล้วเราจะได้รู้กันค่ะว่า การที่เราจะต้องเตรียมเอกสารเพื่อที่จะขอรับอนุมัติให้สอบ เตรียมตัวอ่านหนังสือ ตอนที่ไปสอบ แล้วจนถึงวันที่ไปสัมภาษณ์งานเริ่มเขียนเรซูเม่เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาคุยกับพี่แอนเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เนี่ยพี่แอนมีคนพิเศษที่จะมาคุยด้วยกัน วันนี้ไม่ได้คุยคนเดียว วันนี้มีน้องเปรี้ยวที่สดๆร้อนๆเพิ่งสอบได้ไม่นานมานี้เอง สอบผ่าน NCLEX แล้วก็กำลังจะเริ่มต้นทำงาน ไหนลองให้น้องเปรี้ยวแนะนำตัวว่าเป็นใครอะไรยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปรี้ยวนะคะเป็นพยาบาลไทยจบจากเมืองไทย ย้ายมาที่นี่ได้2 ปีค่ะ plan ที่จะสอบ NCLEX ที่นี่เพื่อเป็นพยาบาลไทยที่นี่
ตอนนั้นคืออยู่ที่เมืองไทยทำอะไรอะคะ เป็นพยาบาลแผนกไหนนะ
เป็นพยาบาลห้องผ่าตัดอย่างเดียวเลย
ก็คือทำห้องผ่าตัดมาตั้งแต่
ตั้งแต่จบ
โอ้โห ประสบการณ์เยอะไปนะน่ะ ถ้าตั้งแต่จบเนี่ย
คือชอบ <laughs>
ชอบเหมือนกัน
ชอบตั้งแต่จบ
ชอบเหมือนกันแต่แบบว่า
ตั้งใจเลยว่าจะเป็นพยาบาลห้องผ่าตัด
เออ นั่นแหละ ก็เคยเป็นเหมือนกันไง แต่ว่าสุดท้ายก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นพยาบาลไตเทียมอยู่ แล้วเปรี้ยวเรียนจบที่ไหนมาคะ
จบที่พยาบาลวิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณค่ะ อยู่หลังวชิระพยาบาล
อืม เออนะ พี่ไม่เคยรู้เลยนะว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม อยู่ด้านหลังติดแม่น้ำเจ้าพระยาโซไฮโซ
มันจะมีอีกโรงพยาบาลหนึ่งอ่ะ เป็นแบบโรงพยาบาลอะไรนะที่อยู่ใกล้ๆกับ โรงพยาบาลจีนอะ ชื่อคล้ายๆเกื้อการุณอะ
จริงเหรอ
ไม่ถึงกับคล้ายๆหรอกแต่พี่แอนเคยเข้าใจมาตลอดว่านั่นอะคือเกื้อการุณ
อืมไม่เกื้อการุณอยู่ตรงนี้
ใช่ เพราะว่าเคยรู้จักพี่คนไทยคนหนึ่งเขาจบจากโรงพยาบาลตรงนั้น
หัวเฉียวเหรอ
เออ
อ่าอันนี้ไม่รู้
ชื่อไม่ได้คล้ายเลย
ไม่ได้ขาย
เมา <laughs> ชื่อไม่ได้คล้ายเลยแต่แบบคือเคยคิดมาตลอดว่า นั่นอะ คือพยาบาลที่เขาไปทำงานที่วชิระเหมือนอย่างถ้าจบมหิดลมันจะมีไปทำงานที่ศิริราชที่รามาแล้วก็ที่แบบ โรงพยาบาลอะไรนะอีกอันหนึ่งอะ
ทรวงอกเหรอ
พี่แบบโรงแบบ พยาบาลไม่มีนะแต่จะมีหมอฮะหมอกรุงเทพ
อืม
เออที่เขาจะแบบเพราะว่าถ้าเป็นหมอก็จะมีแบบหมอรามาหมอศิริราชแล้วก็หมอกทม
อืม
อืมอ่ะก็คือจบเกื้อการุณแล้วก็ ทำที่วชิระมาตลอด
อืมใช่ค่ะ
แล้วตอนอยู่วชิระนี่คือ ก็คือทำห้องผ่าตัดก็เริ่มจากเป็นน้องเลย
เป็นน้องนิว
เออ
อ้าวไม่ใช่สิ เริ่ม ตำแหน่งจริงอยู่ที่วชิระแต่ทีนี้ที่วชิระไม่มีตำแหน่งให้ลงพยาบาลห้องผ่าตัดไม่มีให้ ก็เลยได้ย้าย เลือกลงที่โรงพยาบาล อะไรนะลาดกระบังค่ะ
ตอนนั้นเปรี้ยวจบปีเท่าไหร่นะ
2002 2545
2545แปลว่าตอนนั้นเขาเป็น มีตำแหน่งข้าราชการกันอีกแล้วเหรอ
ใช่ยังเป็นข้าราชการกันอยู่ตอนนั้น
เพราะรุ่นพี่อ่ะพี่จบก่อนเปรี้ยวอ่ะพี่จบปี2541เขาไม่มีตำแหน่งข้าราชการที่ศิริราชมีแค่แบบไม่เยอะแล้วคนส่วนใหญ่ก็คือถ้าไม่ได้ตำแหน่งข้าราชการก็จะกลายเป็น พนักงานทบวงมหาวิทยาลัย
ของ อืมใช่
ที่วชิระไม่มีปัญหานั้นเหรอ
ตอนนั้นไม่ใช่เพิ่งจะมาเปลี่ยนไม่ได้ไม่กี่ปีนี้เองค่ะ
อ๋อแสดงว่า ระบบราชการของแต่ละโรงพยาบาลไม่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
อืม
อืม แปลกใจโอ้เสียงท้องร้องดังขอโทษนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตอนแรกของซีรีส์พยาบาลไทยในอเมริกา ตอนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นของน้องเปรี้ยวซึ่งเป็นพยาบาล OR นะคะทำงาน OR มาหลายปีแล้วก็เพิ่งสอบผ่านแล้วก็ได้งานไปสดๆร้อนๆ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในกระบวนการของ Orientation นะคะ อีกหลายๆตอนจะเป็นในส่วนของน้องเปรี้ยวแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นของพี่คนอื่น เรามาลองดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจและมีตรงไหนที่ทำให้เราเก็บไปเป็นข้อคิดว่าเราจะทำแบบนั้นแล้วก็ตรงไหนที่อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เราสามารถเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วก็ไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก ลองดูกันค่ะ ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ถ้ายังไงก็ Subscribe กันไว้จะได้ติดตามวิดีโอกันต่อไปข้างหน้า ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆพยาบาลที่เมืองไทย หรือเพื่อนพยาบาลที่ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาแล้วยังไม่ทันได้เริ่มในส่วนของการกรอกใบสมัคร ยังไม่สายค่ะ ก่อนที่ข้อสอบจะยากเกินไปนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ